นี่แม่น แคมทะเลหาดพะยูนเนาะ มานั่ง ทิวทัศน์ก็ยังมี เนาะมื้อนี้เนี่ย มื้อนี้แม่นวันที่ 15 เมษายน ปี 2020 เนาะ ถือว่า ยังถือว่าหาดแถวนี้ถือว่ายังสมบูรณ์ สมควรอันนี้เขาเอิ้นผักบุ้งทะเลนี่ผักบุ้งทะเล นี่ เป็น เมืองระยองเนาะ ชายหาดเมืองระยอง เมืองระยอง โรงงานอุตสาหกรรมเมืองระยอง ชายหาด เนาะชายหาดคนก็ มาย่างเลาะ นี่ ลีน นี่ ย่างเลาะลีน นี่ แม่น หาดพะยูน เป็นกับบ้านช้างหรือบ่ ก็สิซุ่มให้เป็น ทะเลที่สวยงาม ที่สุดนะ ชายหาด มื้อนี้ถือว่ามีลมได้นี่ ปกติอยู่พัทยาเมื่อวานอยู่บ่มีลม มื้อนี้เริ่มมีลม เนาะนี่ค่อยว่าทะเลมีฟองน้อยหนึ่ง บางคนเขาเจ้าก็ มาเจ้าก็นั่ง กิน ตามภาษาเขาเจ้า มีต้นหูกวาง วัดเนาะ เพราะว่าขอยุติ ไว้เนาะให้เบิ่งเท่านี้ก่อนเนาะ อย่าเฮ็ด เอา